ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆก็พบกันอีกแล้วนะครับกับครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับก็สูตรง่ายๆนะครับไม่ต้องใช้หม้ออบก็ทำได้นะครับแล้วก็เส้น ก็จะเหนียวนุ่มนะครับเดี๋ยวเรามา ดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีวุ้นเส้นนะครับอันนี้ผมใช้สองห่อนะครับอันนี้ผมแช่น้ำไปแล้วนะครับก็จะมีเห็ดหอมแห้งนะครับผมก็หั่นแล้วก็แช่น้ำไปแล้วนะครับแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะครับแล้วก็จะมีกระทียมแล้วก็ขิงแก่นะครับแล้วก็ รากผักชีนะครับแล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับหมูสามชั้นนะครับวันนี้ผมใช้หมูสามชั้นหั่นชิ้นเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีกุ้งนะครับ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราตั้งน้ำกันก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปเขาก่อนนะครับก็ใส่น้ำประมาณหนึ่งถ้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อันดับแรกนะครับเราก็ใส่ น้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆสี่ช้อนนะครับ ลงไปเลยครับ อันนี้ผมตวงไว้แล้วนะครับ ผมตวงไว้แล้วนะครับสี่ช้อนนะครับเราใส่ลงไปเลยครับน้ำมันหอย ลงไปเลย ก็เพื่อนๆครับผมก็จะใช้ใส่รากผักชีลงไปนะครับแล้วก็ขิงแก่นะครับสองสามแว่นพอนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผมจะใส่ ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณช้อนครึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลยครับช้อนครึ่ง ซีอิ๊วขาวช้อนครึ่งแล้วก็ซอสปรุงรสนะครับฝาเขียวนะครับ หนึ่งช้อนนะครับเพื่อนๆ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำตาลนะครับประมาณครึ่งช้อนนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ มีเกลือนะครับนิดหน่อยนะครับปลายช้อนนะครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลย แล้วก็สูตรนี้นะครับผมจะใส่เหล้าจีนลงไปด้วยนะครับเพื่อนๆหนึ่งช้อนครึ่งนะครับใส่เหล้าจีนเข้าไปนะครับเพื่อจะเพิ่มความหอมนะครับ ใส่เข้าไป เหล้าจีนนะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำมันงานะครับ น้ำมันงา หนึ่งช้อนนะครับเพื่อนๆน้ำมันงานะครับใส่ลงไปเลยครับหนึ่งช้อน คนให้เข้ากันเลยครับ แล้วเราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะครับ เพิ่มสีสันนะครับเพื่อนๆใส่ซีอิ๊วดำประมาณ หนึ่งช้อนแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ชอบรสเข้มก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพื่อนๆ ก็พอ เราปรุงรสไปแล้วนะเพื่อนๆเราก็มาชิมรสชาติดูนะครับ รสชาติก็โอเคแล้วครับเพื่อนๆเราจะ เน้นเค็มนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆรสชาตินะครับ พอ น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่วุ้นเส้นที่เราหั่นไว้นะครับลงไป เลยนะครับลงไปแช่ไว้เลยนะครับเพื่อนๆลงไปแช่ไว้เลย ความนุ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราแช่เขาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็หลังจากที่เราพักวุ้นเส้นเราไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็มาตั้งกระทะเลยครับแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมใช้หมูสามชั้นนะครับเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยครับก็ใครจะใช้มันหมูก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่นี้ผมใช้หมูสามชั้นก็ ก็จะรวนไปมันก็มีมันเหมือนกันนะครับเราจะได้กิน หมูสามชั้นที่กรอบๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ผัดให้เขาสุกก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็พอหมูลงไปสักพักนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ขิงแก่นะครับ แล้วก็ผัดเลยครับ ผัดให้เขาเข้ากันเลยครับ แล้วก็ใส่อันของเราลงไปเลยนะครับเพื่อนๆเห็ดหอมนะครับเราแช่น้ำไว้นะครับ ผัดเลยครับ กลิ่นหอมจากขิงกับก็จะมานะครับเพื่อนๆ ขิงแก่เวลาเราเอามาผัดก็จะหอมนะครับ พอทุกอย่างเริ่มเข้าที่นะครับเพื่อนๆเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะครับ ลงไปเลยครับ วันนี้ผมใช้กุ้งตัวใหญ่นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ พอกุ้งเราเริ่มจะสุกแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ใส่พริกไทยดำนะครับลงไปหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าเด็กๆทานก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะฉุนนะครับ นี่เราโรยๆไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อนๆครับพอหลังจากที่เราใส่พริกไทยดำลงไปแล้วนะครับก็จะหอมนะครับเราก็มาใส่เส้นที่เราต้มไว้เลยนะครับเพื่อนๆเอาลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เทลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ เส้นเหนียวนุ่มแน่นอนนะครับสูตรนี้นะครับเพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆครับเราเปิดไฟแรงไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาไว้แป๊บนึงนะครับ รอเขาอบก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆครับหลังจากที่เราอบไว้สัก พักนึงนะครับน้ำเราก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแล้วก็เส้นเราก็เหนียวนุ่มแล้วนะครับ น้ำเราแห้งแล้วนะครับเพื่อนๆกุ้งเราก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันนะครับเราก็โรยผักขึ้นช่ายลงไปเลยครับ ลงไปเลยโรยลงไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะครับเพื่อนๆ เราก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ทำง่ายๆนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับสูตรครัวรินฟินเวอร์นะครับก็สูตรนี้รับรองนะครับว่าเส้นวุ้นเส้นนะครับเหนียวนุ่มแน่นอนนะครับแล้วก็หอมด้วยเหล้าจีนแล้วก็น้ำมันงาด้วยนะครับก็วันนี้เราใส่เห็ดหอมไปด้วยแล้วก็หมูสามชั้นก็รสชาติกลมกล่อมแน่นอนนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ